ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผม นี่ครับ มาครับ
เจอกันอีกแล้ว ที่เป็นลูกแหวน ที่ไปฟังเขาล้างน้ำเลย
แล้วตะออดมาด้วยเหรอเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวกำลังไปล้างอยู่ อ้าวคุณแม่
นี่จ้ะ
คุณแม่ไปไหนครับเนี่ย
ลูกกินแบน
ชื่ออะไรชื่อแบรนด์
แบนค่ะกินแล้วจะได้สดชื่น
เหรอโอ้โหแบรนด์อะไรตาอะไรสตรอเบอรี่
สกอตเพียวเร่ค่ะรสบลูเบอรี่เข้มข้น
อ๋อ อ๋อ
สปอนเซอร์เขาได้นะจ๊ะ
นี่นี่ปากดีด้วยนะเนี่ย
สปอนเซอร์เขาหนู
เออ
จะเหมาพ่อพ่อส
จะมาว่าอะไรนะ อ๋อ
สปอนเซอร์เขารู้จิซื้อเหมา
เหรอเหรอ
กินอะไรเนี่ยไหนอยากเอาไปดูสูตรยาผิวขาวหน่อย
แบรนด์สกอตเพียวเร่
อันนี้อันนี้
บลูเบอรี่เข้มข้น
เขาเรียกว่าเขาจะขอสปอนเซอร์จากแบรนด์อยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอาแต่ยาสูตรขาวไม่ได้กินป่ะ
หนูกินแล้วหนูก็ไม่ชอบ
ก็ลองกินไปเรื่อยๆสักสัปดาห์นึงเดือนนึงไม่ว่ากัน มันไม่ได้ขาววันเดียวได้ไง
นี่นี่นี่ก็หยิบขนมหวานให้ถ้วยนึง
ป้อนอะไร
เอาเอานี่ขบุลอยข้างล่างนี่ข้างล่างทับทิมกรอบเห็นไหม
นี่บอกค่ะ
เออนั่นก็ได้นี่นี่นี่
บัวลอย
นี่ส่วนนี้ไปพัทยาเลยเหรอครับเนี่ย
ไปเลยไปเลย
อ๋อแล้วเจอกันตอนเย็นนะครับ
ครับได้ครับ
อะไรมันกล้องก็บอก โอ้แตกอีกแล้ว
มีอะไรเนี่ยสองคนเนี่ยมีอะไรเนี่ยมีอะไรเนี่ย
ก็เป็นสูตรลับไม่มีอะไรเขาแบบเขาจะมีแบบภาษามือ
อืม เหรอ คุณถ่ายมากไม่ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์ลง
อะไรนะต่อ
ลุงน้องไปไหนนะลุงน้องคนขับรถอ่ะ
กำลังซื้ออ่ะซื้อของอยู่
เหรอ
เอ้าไอ้นี่
เนี่ย
เจออีกแล้ว
ไหนมองมองกล้องดิ อ่ะ เอาไว้หน้าปก ไว้
ไปงานเลยปะเนี่ย
เพื่อนเธอหายไปไหนอ่ะ
เร็ว ยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มา
อ่ะอันนี้เราจ่ายด้วย
ได้ค่ะพ่อเอามาเลย
อ่ะ อ่ะอ่ะถือลงกันหน่อยกาแฟแล้วก็น้ำ นะครับ
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
นี่แหละพ่ออยากกินอันนี้
ยุงหลายหลายที่นี่ น้องทำไมยุงที่นี่ดุจังไง ตัวตัวอย่างก็แม่เป้งไง
อุ้ยวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เต่านะอาจารย์เต่ากับอาจารย์เต้ย
นะ
พี่ทำให้หนูได้เต้ยลาค่ะ
ใช่จริง
พี่ทำให้หนูได้ร้อง
จริง
น้องมนต์ตอนเต้ยลา
ให้ตกกระจายหมดนึกว่าเต้ยมา
ต้อง ต้องขอบคุณอาจารย์เต้ยด้วยนะ
ถ้าถ้าพี่เต๋าเข้ามาหนูจะบอกว่า
อาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ย
ขอบคุณพี่เต๋าที่
อาจารย์เต่าอาจารย์เต้ย
ไม่ใช่ อาจารย์เต๋าขอบคุณอาจารย์เต๋าและพ่อเต้ย
เออพ่อเต้ย
พ่อเต้ยเต้ยมันจะเจ็ดสิบแล้ว
ขอบคุณอาจารย์เต๋า ขอบคุณอาจารย์เต๋าและอาจารย์เต้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เจอ
พ่อเต้ย
เอ้าใครเนี่ย ทำไมหน้าตาแปลกๆอ่ะ
ใครมาฟ้องว่าตีกลองไม่ถูกคีย์
สวย
เอ้าอาจารย์เต๋า
เอ้า
อาจารย์เต๋า
อาจารย์เต๋าล้างรองเท้ายังคะ
นี่ฉายาเขาเต๋ากองแตก
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเล่นต่อที่ไหนเนี่ย
ไปพัทยาครับผม
โอ้ไม่ไกลตัวนี้
เดี๋ยวทำไมต้องทักอาจารย์เต๋าอย่างนี้อ่ะ
ไปพรุ่งนี้เล่นอยู่พัทยาครับผม
ทำไมทักทักอาจารย์เต๋าอย่างนี้อ่ะ
ครับ
เพื่อนเราไม่ใช่
ทักว่าอะไรนะ
วันนี้
เต๋าล้างตีนหรือยัง
ที่มาตรวจงาน
อาจารย์อาจารย์เต๋าล้างยัง
พี่คะ
อะไรอ่ะ
ขาอ่อนเลย
ไม่มีอะไร พี่ออสให้
เอาเขตนี้ประตูน้ำจุฬาเลยฮะ
ฮักแพง
ใช่ครับ
ถึงรังสิตด้วยเหรอฮะ
ผมเพิ่งมาจากงานเมื่อกี้
อืม
เพราะพี่ก็เห็น
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเคลียร์ประเด็นก่อนก็คือไม่มีอะไรพี่ออส
เออเห็นชุดนี้ในงานเยอะอยู่
อืม
อ่าให้น้องฮักแพงเป็นคน
ผมมาจากงานนั่นแหละผมเปิดไฟอยู่เลย
อย่างนี้เขาใช้ใช้แบบฟอร์มนี้หมด
อาจารย์ นะครับไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
โอ้วันที่สิบเจ็ดผมก็ไปบ้านในโฆษกอ่ะ
เดี๋ยว
ที่ไหนนะ
สำนักงานตำรวจอ่ะ
มุกมุก
ท่าน
อ๋อ
มีคนสั่ง
ท่านจอนนี่อ่ะ
เดี๋ยวมาม่าก็ลงพี่อยู่
อ๋อ วนวน
เอาสิบเจ็ด
<laughs> ครับผม
เฮ้ยแต่เอฟ ซีเรา
สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ใช่ไปบ้าน
เอฟ ซี เราดีนะ
บ้านแกนั่นแหละ
เอาไปทุ่งนาแก
เออ
ทุ่งนาแกที่วิ่งผ่านวันก่อนมาหายังไม่มาวันนั้น
ไม่มีใครมาม่า มีแต่ไวๆ
มีแต่คลิปรถรถตู้
อืมว่าหวัดดีเขายังไง
ซื้อของ
มาดีแล้วนี่ถ่ายรูปอยู่เนี่ย
หนูหนูทำแบบนี้นะคะนี่ อ่าต้องนี่ค่ะ
อันนี้ใครครับเนี่ยนี่ใครครับ
อันนี้เพื่อนเพื่อนเห็นแบบนี้ค่ะใส่
มิส
<laughs> อ้าว
ดูครับเอฟ
เออเออเออ
ซี ทุกรูปแบบเนาะ เอฟ ซี น้องฮักแพง
เออ นะดังดังดัง
มาจากหนางานแล้วครับ
เนี่ยอยู่จังหวัดใดครับนี่
ผมอยู่บุรีรัมย์ครับ
โอ
โอ้บ้านเดีย้วกันครับผมอยู่ละหารไส้
เออ
ผมอยู่พุทธิสงฆ์
โอ
บ้านบ้านกวนละหารไส้ครับผม
้
ขอบคุณจ้า
งานประจำปีปีนี้พุทธิสงฆ์พวกตอนหน่อยไม่ได้ไป
เออ ครับ คลิปนี้อยู่ในเซเว่นเซเว่นกำลังวุ่นวายเพราะว่า
น้องมีอะไรจะคุยด้วย
มีมีตาออสมาด้วยวันนี้วุ่นวายเลยนะ
เห็นพระเยอะทำไมอ่ะ
มาก
อ้าวคุณแม่ไปด้วยวันนี้ คุณแม่จะไปหา เที่ยวไปหาฝรั่งหนุ่มๆรอๆ
<laughs>
เป็นไง เป็นไงมากับหมอลำเป็นยังไงความรู้สึก
เห็นว่าเดือนเดือนนาน
ก็ธรรมดาค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ไปเฉยๆค่ะ
เดี๋ยวก็ชิน
จ้า
อ่ะ
ลูกก็เจ็บประสิทธิ์
<coughs> ซื้ออะไรอะเธอ
ซื้อกาแฟวันนี้จะอยู่เป็นเพื่อนโชเฟอร์
โอ้ยตายแล้ว
เพิ่งตื่นมากินขนม
ว่า
ตายแล้ว
ว่า ว่า นี่มองนี่มองชีวิตนี่ครับ ไปมีระยอง ระยอง
เสา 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 ดู เสา เสาขับรถอะไรอ่ะมาดู ไปเปิดฝากระโปรงทำไม ไม่เปิดฝาทำไมเปิดฝากระโปรง
ไม่ มันจะเติมเติมน้ำมันนะเปิดฝากระโปรงไง
โอ้โห ฮะ นี่ ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ดู ก็กดผิดไงดึงมันอยู่ข้างฝาน้ำมันไง กดตอนไหน ก็ตอนเปิดน้ำมันอ่ะ อะไรเหรอมี
ที่นี่ยุงโหดร้ายมาก
มีอะไรจะให้ เดี๋ยว อะไรที่ไม่เอาเงินนะ
ไม่ใช่
อะไร อะไร พี่กดในกาแฟยัง เดี๋ยว กาแฟอะไร
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อที่จะให้พี่อันนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนมาเท่าไหร่
ประมาณ
เก้า เท่าไหร่แปด แปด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 
โอ้ที่นี่ยุงยุงโหดร้ายมากเลยใครจะเปิดประตูอาซาไปเด้อ เดี๋ยวตอนจอดนอนน่ะมันจะจะห่ำเอา
ตักแพง
บ่ไปนอนบ้าน
แม่
บ้านใส
บ้าน เรื่อยเพื่อนที่บ้านค่ะ
แมม
ฮะ
อยู่อยู่บ่ไกลกับงานเนี่ยค่ะ
บ้านญาติเจ้าดิ
เมียนจ้ะ
อ๋อ
เพื่อนบอกให้ไปนอนกันอยู่หันก็ได้
แมม
จ้า
น้ำหนักขึ้นสองกิโล
รู้ป่ะค่ะ
เดี๋ยวไว้อาบน้ำอย่างเดียวดีกว่าเดี๋ยวผมไปส่งแม่ไว้ที่นั่นกับกับน้องกับ เขาจะไปเที่ยวทะเลกันเดี๋ยวผมต้องมาถ่ายคลิปหน้างาน อาบน้ำขออาศัยอาบน้ำดีกว่า
ค่ะได้ค่ะ
เออ
เพราะว่า
โอ้
พี่เขาบอกว่า มานอนก็ได้เพราะว่าห้องว่างอยู่ห้องแอร์แอร์
อ๋อ
ใหญ่
เนี่ยคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ไม่สี่บาท
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ